สวัสดีครับ ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวครับ วันนี้จะมารีวิวรถยนต์ Honda City สีขาว ปี 2010 ตัวรองท๊อปตัว V คันนี้แต่งสวยจัดเต็มนะฮะ เรามาดูกันนะครับ Honda City สีขาวปี 2010 คันนี้นะครับ ก็ บอกได้เลยว่าแต่งครบมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตสีขาวรอบคัน นะฮะ แล้วก็มี ในส่วนของ โลโก้ Honda นะครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี มีล้อแม็กสีดำปัดเงานะฮะ พร้อมกับแถบสีแดง แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ ฟิล์มกรองแสงสีดำรอบคันนะฮะ สเกิร์ตรอบคัน มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม นะฮะ ภายในนะครับ ก็ทั้งแผงประตูแล้วก็เบาะ นะครับ เป็นสีครีม นะฮะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมท มีโลโก้นะครับ Honda สีแดงด้วยนะครับ มีเกจวัดดิฟฟี่ 6 ตัว นะฮะ เครื่องเล่น Pioneer เกียร์ออโต้นะฮะ แล้วก็ตัววัดรอบ นะครับ นี่เลขไมล์200,000 กว่านะฮะ นี่แล้วก็มีตา Honda นะครับ ตัวหนังสือที่แดงอยู่ที่ พวงมาลัยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ แต่งสวยจัดเต็มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เครื่องเสียงนะฮะ อันนี้มีท่อสแตนเลสปลายไดด้วยฮะ นะครับ นี่ เรามาดูกัน นะครับ รถคันนี้สวยมากนะฮะเบาะหนังทั้งคันเลย มีท่อสแตนเลสปลายไดนะฮะสวยๆอย่างนี้นะครับ เสียงนุ่มๆ เครื่องเสียง ดอกซับวูฟเฟอร์ 12 นิ้วนะฮะ แม่เหล็ก 2-3 ชั้นนะฮะ บอกได้เลยว่าเสียงนะครับ ดัง 8 หลอดนะฮะ แน่นอน power 2 ตัวนะครับ class AB แล้วก็ class D นะครับ capacitor แล้วก็ตู้อะคริลิกนะฮะ ตู้สูตรคันนี้นะครับ กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาท ค่างวดก็อยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจ รถยนต์ Honda City แต่งสวยแต่งซิ่งนะฮะ เครื่องเสียงจัดเต็มคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ กับผมเสี่ยโต้งฟรีดาวน์นะฮะ 087 439 9353 นะฮะ 087 439 9353 นะฮะ ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวน์จัดให้เลยวันนี้ฮะ